เมื่อกี้ด่าใคร เอ้า นี่พระปะเนี่ย เขากลัวว่าเราอ่ะจะขึ้นไปเรียกแขกเรียกลูกค้าบนนั้น ก็คือของเราเป็นเรือเรือท่องเที่ยวอ่ะ ก็ทำมานานแล้วหลายปีแล้ว เสร็จแล้วเออไม่นานทางวัดอะค่ะเขาซื้อเรือ ก็ตั้งแต่นั้นมาก็กระท่อนกระแท่นเรื่องนี้มา เมื่อกี้เมื่อกี้ด่าใคร เมื่อกี้ด่าใคร เอ้า เฮ้ย นี่พระปะเนี่ย
ปล่อยเขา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 
เออ
ปล่อยเขา
นี่พระปะเนี่ย ทำไมเขตอะไรคะ เขตอะไรคะ เขตอะไรคะ
จบแล้วมึงจบ
เขตอะไรคะ
ไม่จบไม่สวยแล้ว ไม่สวยแล้ว จริง จริง คุณเป็นพระคุณจะพูดอย่างนี้ไม่ได้ นักเลงจริงเขาไม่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 ใส่ชุดเหลืองหรอก เดี๋ยวศึกมาแล้วเจอกัน เดี๋ยวศึกมาแล้วมาเจอกัน
อันนี้พระโมโหเรื่องอะไรคะ โมโหเรื่องอะไรคะ โมโหแย่งลูกค้ากันเหรอคะ ฮะ โมโหแย่งลูกค้าเหรอคะ โมโหเรื่องอะไรคะ หนูทำอะไรให้โมโหคะ เงี้ยเราก็หยิบโทรศัพท์มาถ่าย อ้าว มาด่าหนูทำไม ด่าใคร ด่าเพื่ออะไร อะไรอย่างเงี้ย
อืม
บอกมึงอย่ามาข้ามเขตกูนะ บอกเขตอะไร จะเข้ามา แล้วบอกว่าทำไมถึงจะเข้ามาไม่ได้ ไม่ได้ไปทำอะไรเลย เขากลัวว่าเราอ่ะจะขึ้นไปเรียกแขก เรียกลูกค้าบนนั้น แต่จริงๆเรายังไม่ได้เรียก ก็คือของเราเป็นเรือ เรือท่องเที่ยวอ่ะ
อืม
เป็นเรือที่รับนักท่องเที่ยวตรงนั้นอยู่แล้ว อยู่ตรงนั้นมาประมาณสามปี ตั้งแต่ช่วงโควิดอะค่ะ
อืม
ตอนที่แบบเขาปิดหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไปอยู่ตามวัดตามคาเฟ่ตามอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแฟนก็ไปอยู่ตรงนั้นเพื่อว่าเออรับลูกค้าลงเรือพาลูกค้าถ่ายรูปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำมานานแล้วหลายปีแล้ว เสร็จแล้วเออไม่นานทางวัดอะค่ะเขาซื้อเรือ
อืม อืม
พอเขาซื้อเรือมาประมาณได้ปีนึงมั้งคะ ก็ ก็ตั้งแต่นั้นมาก็กระท่อนกระแท่นเรื่องนี้มา ตอนแรกท่านบอกว่าจะซื้อเรือลำนี้มาเพื่อทำกิจนิมนต์
อืม
บอกว่าท่านซื้อเรือมาทำอะไรนะคะ บอกทำกิจนิมนต์เผื่อญาติโยมต้องการจะไปไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้เอาเรือลำนี้ไป จริงๆท่านไม่ต้องซื้อหรอกค่ะ ใช้เรือเราก็ได้ เพราะเราก็ทำมาหากินอยู่ที่วัดนี้มาตั้งนานแล้ว ท่านอยากไปไหนเราก็ยินยอมยินดีเลย
อืม อืม
ก็ ก็คือว่ามันมีหลายๆเรื่องอะค่ะ พอ พอเรา คือเขาให้คนกลางมาคุยว่าคือจะทำยังไงจะอยู่ด้วยกันได้ รวมตัวกันได้อะไรเงี้ย เราก็บอกว่าก็วิ่งวนคิวกันไป หนึ่ง สอง สาม สี่ อะไรอย่างเงี้ย อ่า ก็เรือของวัดเรือของเราก็มาทำร่วมกันวนคิวกันไป เขาบอกว่าได้ แต่ว่า สมมุติว่าขายตั๋วสองร้อยเนี่ย เขาขอให้เข้าวัดร้อยหนึ่ง
อืม
เราก็บอกมันมากเกินไป เพราะเรือเราก็มีค่าใช้จ่ายเยอะ เขาบอกงั้นขอเป็นห้าสิบได้ไหมเราห้าสิบก็ยังเยอะอยู่ ขอเป็นหัวละสามสิบได้ไหมแล้วมันก็ยังเยอะอยู่ เราขอเป็นจ่ายช่วยค่าน้ำค่าไฟเป็นรายเดือนได้ไหมเดือนละ สองพัน ถึง สามพัน บาทต่อเดือนต่อลำ ก็มีเรือประมาณ ห้าหก ลำก็ประมาณ หมื่นสองพัน
อืม
แต่ทางวัดก็ยังรับไม่ได้แล้วก็เลย ประมาณนี้ค่ะปิดท่า
อืม ก็เลยปิดท่า
ถ้าสมมุติอยากแค่อยากได้ผลประโยชน์จากเรือแค่สี่ห้าลำหกลำเนี้ยก็มาคุยกับพวกเราชาวเรือตรงนี้สิคะ ไม่เห็นจะต้องปิดท่าเลยที่บอกว่าปิดปรับปรุงเพราะท่าเพิ่งปรับปรุงเสร็จไปเอง
อืม อืม
แล้วก็ตรงนั้นนะมันเป็นจุดแลนด์มาร์คที่ลูกค้าจะขึ้นจะลงแล้วก็เห็นพระใหญ่เลย
อืม อืม
มันมันสะดวกหลายๆอย่างทั้งนักท่องเที่ยวทั้งไกด์อะไรเขาเดือดร้อนหมดเลย
อืม
ชาวเรือลำบากมากเลยค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น เฟซบุ๊ก ทวิตเตอร์ อินสตาแกรม ยูทูบ และ ติ๊กต๊อก และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ